เนี่ย
มันคืออะไรอ่ะคือคือคือกูต้องมองยังไงแม่งใช่วะ โอ้ยชิบหาย
งู
มองไงเนี่ย
อ๋ออ๋อต้องแบบนี้
งูหลาม มัง เอาไอ้เหี้ย
<laughs>
เอาเลยได้
พูดออกมาทำไมคุณเน
ก็มี
พูดหลาพอ เออ
เอา
เอออันนี้มันอันนี้มันคือเก้าอี้นะแล้วก็เออเออที่นี่มีคนเออกำลังพันนี้อยู่ฮะเขาเรียกว่าอะไรฮะมีคนกำลังทำแบบนั้นเขาเรียกว่าอะไรฮะ
อะไรวะ
<laughs>
มัน
อ่ะ มันบอกเกือบถูกแล้วเหี้ยอะไรวะ
ไม่ต้องคิดยากเลย
ไม่เลยไม่คิดยากเลยคุณเนม
ไอ้เหี้ย
เอาคุณเนมอะไรอะไรคือนั่งลงวะนั่งลง
<laughs>
นั่งลงนั่งลง
นั่งลง
มาคำคำตอบห่างไกลจะนั่งลงมากๆเลย
อะไรคือนั่งลงวะมันไม่ใช่ในตัว นั่งลงอะไรคือนั่งลงคุณเนมนั่งลง
ไอ้เหี้ย
นั่งลง
ไอ้เหี้ย
มันไม่ได้ช่วยเลยนะครับ
ไอ้โลน
เอาเอาง่ายสุดไปเลยเหี้ยโคตรง่ายอ่ะเหี้ยไปไอ้สัสอ่ะจบแล้วเสร็จไอ้เหี้ย
<laughs> วาดต่อให้จบดีมันไม่รู้ไปก็ได้
เออ
ก็เนี่ยเสร็จแล้ว
อะไรวะ
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยมันโคตรง่ายเลยอ่ะลบลบให้กันนะ ลบไงวะลบไม่ได้ด้วย
ขี่
อ่า อ่า
What the fuck
มันมันคืออะไรวะ
เออดูง่ายๆไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอาไว้ ไว้เขาไม่เอา ไม่ได้อยู่ในน้ำมาบอก
อะไรวะ
อ๋อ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 
มันไม่ได้อยู่ในน้ำ ไอ้เหี้ยกูเติมไม่ให้อ่ะไอ้เหี้ย
อะไร
มี
มึงรู้นะ
มันคืออะไร
ไอ้เหี้ยกู
ไป
เหี้ยผมรีวิวกดไม่ติดไอ้สัตว์เออ
กูบอกไม่ได้อยู่ในน้
ปุ่มรีวิวไม่กดไม่ติด ไอ้เหี้ยส่งไปแม่ง
อะไรวะ
ไอ้ขี้ปุ่มรีวิวกดไม่ติดส่งไปแม่งไม่ถูกไอ้เหี้ย
มันคืออะไรวะ
ำลบ
มันคืออะไร
ลบลบเยอะ
ผมรู้ว่าผมเจอบ่อยเวลาฝนตก
อ๋อไม่ใช่เหรอ
อ่า
จะถูกกับชิบหาย
อ่า
อะไรวะ อะไรวะมันคืออะไรเดี๋ยวดูดิ ไส้เดือนคุยไส้เดือนไม่ขี้อยู่นั่นแหละ
<laughs>
ไอ้เหี้ยไส้เดือนไม่โคตรแหลมเลย
อันนี้ใครๆก็ต้องเคยกินอร่อยสมัยเด็กอ่ะกินกันเจอบ่อยจังไอ้ที่แบบกินแล้วมันเหนียวๆชาวบ้านก็ชอบแดกกูแดกนะอร่อย
เหี้ยอะไรวะ
เดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวแต่งสีให้เดี๋ยวแต่งสีให้เออนี่ต้องมีสีก่อนจะช้าไปก็ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ อันนี้จะเป็นอันนี้ข้างล่างก็จะเป็นสี โอ้ยอันแน
Yes
่
เออเหี้ยอะไรวะ
yes กินประจ
เอ้ย
นี่อร่อยอร่อยอร่อยใครๆต้องเคยกิน
แดกเหี้ยอะไรวะเขาแดก
ผมไม่ชอบอ่ะมันมันหวานเกินไปเหรอผม
เออนามันก็อร่อย
ำมัน เอ้ยคนต่างชาติเขาบอกว่าขนมเฮียเนี่ยอร่อยสุดในประเทศไทยเลยนะ
<laughs> อร่อย
ไป
ใช่เตะแล้วก็ลบลิงก์ออกโอเคสวย
ผมเป็นคนที่วาดรูปสวยมากเลย
<laughs> ตอบมาตอบมา
รอยคะแนนเต็ม
ขนมเหี้ยอะไรวะกูจำชื่อไม่ได้
มันมันคือนี่เว้ย
อ่าเพิ่มให้เพิ่มเพิ่มเพิ่มให้เพิ่มให้เออเพิ่มให้เพิ่มให้
เออ
เหี้ย แม่มึงอะไอ้สัส
เพิ่มให้เพิ่มให้ เพิ่มให้เพิ่มให้
เฮ้ยคนนี้มันมันคือไอ้นั่นน่ะมันคือไอ้คำแสดงของไอ้นั่นน่ะรู้ไหม
อันนี้นี่นี่อันนี้นี่นี่คล้ายๆ
อ่า
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งวาดโคตรตรงเลยอะ
มันคือเหี้ยอะไรวะ
นี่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 เออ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 ไอ้เหี้ยแม่งเบี้ยว เซิร์ช เออเออนี่คือถ้วยในนี่คือผักนะเออเขาเรียกว่าอะไรอะ
ขนมชั้นมาเดอะฟัก
ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ไม่ใช่
คือเฮียอะไร
มันคือเออเออสิ่งที่มันเออไอแบบไอกับข้าวที่มันมีผักเยอะๆที่ฝรั่งก็ชอบกินกันอ่ะ
ขนมชั้น
ไม่เคยกินแล้วกูจะไปรู้ได้ไงวะ
เออที่ที่ที่มันเป็นเอออะไรวะที่มันชอบเขาชอบใส่กันมากับสเต็กอะเออ
ฮะ
เป็นผักอะที่แบบเขาใส่มา
สเต็ก อันนั้น
ด้วยบางทีอ่ะ
ไอ้ฉลาดเอ้ย
มึงหิวเหรอ
เอ้
ไอ้ฉลาดเอ้ย
ย เฮ้ยหนึ่งร้อยหกอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ฉลาดเอ้ย
เฮ้ย ไอ โอ้โหไอ้เหี้ย ประตู
ไม่รู้ไอ้เหลี่ยมๆมันก็เลยอ๋อโอเครู้แล้ว
เออเออยูมิ
คืออะไรวะงง
ไม่ใช่เออ
ไอ้เหี้ยรอยยาวๆอ่ะไอ้สัส ไอ้เหี้ยรอเข้าไปแล้วล่ะ
กูกูรู้
ไม่รู้อ่ะ
แต่กูเขียนไม่เป็น
อะไรวะ
อ่ะเดี๋ยวเติมให้
อ๋อ อ๋อ โอ้
อ๋อรู้แล้ว
ไอ้เหี้ยคนง่าย
เออ
เอาไม่ถูกอีก
ไม่ถูกด้วย
มันไม่แต่ยาก
สวย ก็คุณไม่ลงสีแล้วจะไปรู้ได้ไงแม่งว่าจะกันหนอนอยู่ในแก้วไอ้ที่หาย
เออเรียบร้อย
กูเร็ว
สั่งไหม ชานมไข่มุกไอ้เฮียกูต้องสเลอร์ปี้
อืมอันนี้ใครต้องเคยกินอร่อยด้วยอีกอ่ะอ่ะอ่านี่แหละนี่
ๆไม่เคย
ยังไม่เห็น
อะไรนะที่ทำจากเนื้อปลาแบบแล้วเขาบอกเนื้อปลาใช่ไหมที่อยู่ในใบตองอ่ะใบตองอ่ะใบตองไว้เป็นหรอ
อ๋อโอเคกูรู้แล้ว
What the fuck เนื้อปลา
ใช่ใบละเนื้อปลาใครทำต้องเคยอ่าเห็นไหมอ่าเคยกินกันนะดิ
เอ้ easy
ผมไม่ไม่ไม่ผมรู้จักแต่กูไม่กิน
อร่อย อร่อยอร่อย
ไม่ค่อยชอบ
อร่อยกินอร่อย
อร่อยราซ่าอร่อยจะตาย
ผมแค่ไม่ค่อยชอบอ่ะ
มันอร่อยมากเลยนะ
อ้าวกูไม่เคยกินอ่ะ
อ๋ออ๋อที่รู้ไหมทำไมผมไม่ชอบอ่ะ
<laughs> ทำไม
อะไรวะ
อ๋อเพราะว่าเออไอคนทำอ่ะมันเอาก้างปลาใส่มาโคตรเยอะเลย
อร่อยอร่อย
ข้าวเหี้ยอะไรวะ
มันไม่ใช่ข้าว บอกอยู่ในใบตองมันอยู่ในใบตอง
เฮ้ยข้าวข้าวห่อใบตองข้าวห่อใบตอง ข้าว
ไม่เคยกินอ่ะ
ข้าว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 อบใบตองอะรู้จัก
ทำไมทำไมมึงอยู่ไหน
ข้าวอบใบตอง
กูไม่เคยแดกไอ้เหี้ย
ฮ่าฮ่า
เนี่ยเคยกินไหมเนี่ยเออเนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วไม่ตอบด้วยคือเหี้ยอะไร ไอ้
ห่อ
มันคือห่อหมก
สัส
ห่อหมก
โอ้ไม่กูไม่เคยเจอไอ้เหี้ย
โอ้
ไม่เคยกิน
โหหมู
เออแต่เราเออลบลิงก์นั้นไปแล้วนะ
จะส่งใหม่
อ่าอะไรนะ
แกนดาไปเฮีย
เหี้ย
มันเขียนชัดเจนเลยนะเนม
มันคืออะไร
กูได้เขียนถูกไอ้เหี้ย ไม่ได้
เอสี่ ใช่ด้วยนะ ไอ้ที่หวายเย้
ไอ้เราก็ตอบไม่ถูกไอ้เหี้ยไม่รู้จักกระดาษเลยวะ เอาไม่ใช่เหรอ
พ่อมึง พ่อมึง
เหี้ยอะไรวะอะไร งอกมา
เมื่อกี้คืออะไรไม่
โกเรล่า
กอริลลาไอ้เหี้ย
ก็ไล่เฮียอะไรแม่งไม่มีขน ก็แค่เนี้ยเออจะไปยากเลยวะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ไอ้เหี้ยเขียนเหี้ยไปไอ้เหี้ยอะไรนี่
มึง เขียนถูกครับเขียนถูกเขียนถูกกูขอร้องเขียนถูก
เขียนได้ถูกดิ
ผิดด้วยเขียนผิด
เขียนได้ถูกดิ เขียนไม่ถูกไม่ดีไม่ดีหมดเวลาแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เนี่ยโคตรง่ายเลยอ่ะ
อาออม
ไม่ใช่ช่วยเออกูว่าไงดีวะ
ผมงงอ่ะมันคืออะไร
เฮ้ยอะไรวะ
แดกประจำ
อ๋อ
แกนดาไปเฮีย มาขนมปังขนมปังขนมปังประเทศไทยที่ปลูกกัน
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
ถั่วอยู่เอเชียใต้
มึงว่าข้าวมึงข้าวดิเดินทางไปเหี้ย
เวลาที่คนเราจะทำอะไรที่มันแบบในห้องครัวเราควรจะทำอะไรเวลาเราเจอผัก
อะไรวะ
ไอ้คุณทำอะไรวะ
อ๋อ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 เอาไม่ใช่เหรอ
เวลาเราเจอผักเราควรทำอะไร
ครัวในครัว
เราทำอะไรเราเราเราเวลาเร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 าเจอผักเราควรทำไงเวลาเราจะ เวลาเราเจอหมูเจอหมา
อะไรวะ
ผ่านใจกู
มันคืออะไร เออ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไอ้เหี้ยไม่รู้
หั่นผักเว้ย หาย
ไอ้สารคนใต้ไม่รู้ไอ้เหี้ยบ้านกูไม่มีการใช้คำว่าอาหารไอ้เวนบ้านกูก็ใช้สับตัด ผมไม่ใช้คำว่าอาหารบ้านผมอะ ไอ้เหี้ยก็ดูคนเด็กใต้ไม่รู้เรื่องไอ้วินอ๋อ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 แบบนี้นี่เอง
ถูกสักที
เอ้า
มันมันเอ่อนกมันกำลังทำอะไรอยู่ฮะ
กำลังบิน
เฮ้ยพูดทำไมอ่ะ มันมีคนพูด มันก็แบบนี้เลย
โอน
โลโลโล
เกดดาไปเหี้ย อะไรเหรอ อะไรคุณชินไม่เคย
เอารู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วคืออะไร
เขียนเหี้ยอะไรอ่านไม่ออกไอ้สัส
อะไร ปาต้องขโมย ไอ้เหี้ยดูรูปไม่ออกเหี้ยเลย โอ้โห
ไอ้โลน
เร็ว
ไอ้เหี้ยมึงให้แต่คำยังยากกูไอ้สัส
คิดว่า
มันมาธรรมดา
อ่าเออเออวาดวาดยังไงวะไอ้
มา
อ๋อ
ไอ้เหี้ยนี่กูวาดนี่ไปเลยไอ้เหี้ย
เออแต่จะบ้าถูก
แกนดาไปเหี้ย
แล้วเนี่ย
อะไรวะ เอาชาวประมง
ไอ้โลน
เวลาอยู่ห้องครัวเราทำอะไรอยู่ในห้องครัวเราจะทำอะไรกันฮะอยู่ในห้องครัวทำอะไรกัน
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายพี่เนี่ย
ใช่
ไอ้สัตว์กูเกมผิด
เนี่ย
เดี๋ยว
เหมือนเดิม
กูตกอันดับ
นี่ไอ้เหี้ย
อ๋อ
เอาถูกด้วย
ฮะ ฮะ เอ้า เออเออเออพอถามนะว่าเองเขียนไง เองเขียนไงเขียนไม่เป็นลืมไป
เขียนยังไงอะ
แก
ไอ้เหี้ยมัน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 เหมือนกับไอ้ไอ้ที่บิณฑบาตไอ้นี่อันนี้ไม่ใช่
มันชื่อมันชื่อบิณฑบาต อ๋ออ๋อ แน่
ไม่ใช่โอง
ไม่เคยกินเหรอส้มตำอ่ะ
ไอ้ที่เขาที่ที่
นี่ใบแล้วอ่ะไม่เคยกินเหรอส้มตำอ่ะส้มตำอ่ะ
เออส้มตำอ่ะอะไรก็ไป
ส้มตำอ่ะ
เออ
อะอะไรอะอะไรที่เขาไม่ใส่ที่เขาไม่ใส่กับส้มตำ
ไม่ได้
อ๋อซอสเออสากสากสากกินไงวะสากเยอะ
ใช่
สาก
ใช่
ๆเอาเหี้ยกูกูเฮ้ยกูผิดครก
ไม่ใช่โครกแต่เป็นโครก
เนี่ยที่แม่ค้าพวกเอามาขายอ่ะ
อะไร
เคยกินเปล่าเคยกินเปล่าแม่
อ๋อ
ง่ายๆ อร่อย
อร่อยไส้สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
ไอ้เหี้ยเขียนไงวะไอ้สัส
โอ้ยใส่ไข่ดาว
ไส้ไส้ไส้พริกเผาอร่อยสุด
กูเขียนไม่
เออ
เอาเหรอ
ถูก
อะไรวะ
วัดว่า
อะไรวะ เอ้า อ๋ออ๋อ
เฮ้ยมันอยู่คนที่หนึ่งแล้วไอ้แกดาวไอ้เหี้ย
แค่นี้ไม่พอละแค่ละ
อ๋อ
มันคือเหี้ยเลยวะ
ว่าอนิเมะญี่ปุ่นบ่อย
อ้าวไม่ใช่อ่า
ๆดูอนิเมะญี่ปุ่นบ่อยๆสิ
ไม่รู้
แล้วอะไรเขียนไงวะ
มันมัน
ไอ้เหี้ย
แกดองเหี้ย
ก็เอา
มันข่าวสาร
ดูเลด
ขายมะม่วงครับขายมะม่วงครับอะไรเงี้ย
ไอ้เหี้ย
เสียงเฮียอะไรวะ
อะไรวะน่ะ
ไม่ทำไมไอ้เหี้ย
อ๋อรู้แล้ว
คุณเนมมันคือเหี้ยอะไรคุณเนม
นี่ก็ชาวบ้านมาแป๊บนึงนะอ่าว่าเป็นแมวหน่อยก็แล้วกันให้มันดูแบบเหมือนอิทธิฤทธิ์สูงส่ง
นั่นหัวใจใช่ไม่ใช่
แล้วก็
เฮ้ย
อ่าไอพวกที่ชอบเล่นพงเล่นไพ่พวกที่ไปหาหมอนี่ไม่ใช่หมอธรรมดารู้ไหมคือหมออะไร
อ๋อ อ๋ออ๋อ หมอปลา
<laughs> อิทธิฤทธิ์สูงส่ง
ติดกู
เอาไอ้เหี้ย
อิทธิฤทธิ์สูงส่งอิทธิฤทธิ์สูงส่ง
ไอ้เหี้ย
อะไรนั่นน่ะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยแกไอ้ ว่าน่าจะรู้กันแล้วนะเห็น
อ๋อ <laughs>
คนคนมีได้
ไอ้ เฮ้ยทำเขียนปลาหมึกถูกได้ไงมันต้องเป็นหมึกเฉยๆไม่ใช่เหรอ
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่พูดอีกแล้ว
เฮ้ยโว้ย
โอ้ยเวนทำไมนี่มันพูดอีกแล้ว
หมึกมันไม่ใช่ปลามันมันคือหมึกเฉย
ไอ้นี่พูดไม่หยุดเลยนะ
อ่ะ
อะไร
อันแน่
ๆโอ้โห
อันแน่อันแน่เวลาคนเราคิดอะไรที่มันไม่ถูกเขาจะนึกถึงอะไรมันจะเป็นอารมณ์ยังไง
แล้วกูแล้วกูเฉลยเขาแล้ว
เอออะไรนะเวลาคนเรามันไม่รู้ที่อะไรเลยเขาเขาจะรู้สึกยังไง
เขาจะรู้สึกเขาจะรู้สึกว่ามึงไงโง่
<laughs> เอางงกันดิเอางงก็ไป
หนึ่งพยางค์
นะ
หนึ่งพยางค์
เยี่ยมมากมึงบอกเยี่ยมตรงนี้เนี่ยนะ
เอา เอาง่ายๆมันอยู่ในป่าอ่ะพี่อย่าว่าว่าไปเป็น นี่
อะไรวะ
<laughs> กอริลลาเฮียอะไรสีส้ม
มันคือตัวเหี้ยอะไรยังดูไม่ออก
มันคือพ่อมึงไง
ไอ้เหี้ยบอกว่ามันคือพ่อกูรู้เลย
บอกว่าว่ามันไม่ใช่มาม่ามันไม่ใช่มันเขาเรียกว่าอะไรแต่ภาษาเต็มอะอะไรกึ่งอะว่าอะไรมึงเคยไหม
อ๋อโอเค
เรียกว่าซุปเปอร์ไอดอล
แค่นี้เฉยเอาไอ้เหี้ย
<laughs>